เบิร์นไขมันหน้าท้องบนเตียง ตื่นมาทุกเช้าพุงยังไม่ยุบ ลองท่านี้แค่3นาทีเท่ากับเดิน1กิโล ทำ7วันเท่ากับพุงแบน เซฟไว้ทำคืนนี้ กดติดตามเลย พรุ่งนี้มาต่อกัน กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีให้ด้วยนะคะ